สามก๊ก ฉบับเจ้าพระยาพระคลังหน ตอนที่หนึ่ง เดิมแผ่นดินเมืองจีนทั้งปวงนั้นเป็นสุขมาช้านานแล้วก็เป็นศึก ครั้นศึกสงบแล้วก็เป็นสุข มีพระมหากษัตริย์ทรงพระนามพระเจ้าจิวบูอ๋อง และพระวงศ์ได้เสวยราชต่อๆลงมาเป็นหลายพระองค์ ได้ความสุขถึงเจ็ดร้อยปี จึงมีผู้ตั้งแข็งเมืองถึงเจ็ดหัวเมือง ครั้งนั้นพระเจ้าจินอ๋องได้เสวยราชในเมืองจินก๊ก ให้ไปตีเอาหัวเมืองทั้งเจ็ดนั้นเข้าอยู่ในอาณาจักรพระเจ้าจินอ๋องทั้งสิ้น ครั้นอยู่มา พระเจ้าจินอ๋องเสียแก่ฮั่นช้อ แล้วฮั่นโกโจกับฮั่นช้อรบกัน จึงได้ราชสมบัติแก่ฮั่นโกโจ ฮั่นโกโจและพระราชวงศ์ได้เสวยราชสมบัติต่อต่อมาในแผ่นดินจีนนั้นถึงสิบสององค์ มีขุนนางคนหนึ่งชื่ออองมัง เป็นขบถจึงเอาราชสมบัติได้ เป็นเจ้าแผ่นดินอยู่สิบแปดปี แล้วจึงมีหลานพระเจ้าฮั่นโกโจ ชื่อฮั่นกองบู จับอองมังฆ่าเสีย ชิงเอาราชสมบัติ ได้เสวยราชสืบวงมาสิบสององค์ พระองค์ได้เสวยราชที่สุดนั้น ทรงพระนามพระเจ้าเฮียนเต้ จึงแตกเป็นสามเมือง ภาษาจีนเรียกว่าสามก๊ก เหตุทั้งนี้ เพราะพระเจ้าฮั่นเต้หาพระราชบุตรมิได้ ขอเลนเต้มาเลี้ยง จนเลนเต้ได้เสวยราช มีพระราชบุตรสององค์ ชื่อหองจูเปียนหนึ่ง หองจูเฮียบหนึ่ง และเมืองพระเจ้าเลนเต้เสวยราชสมบัตินั้น มิได้ตั้งอยู่ในโบราณราชประเพณี และมิได้คบหาคนสัตย์ธรรม เชื่อถือแต่คนอันเป็นอาสัตย์ ประพฤติตามอำเภอแห่งใจพระองค์เสียราชประเพณีไป จึงมีขันทีผู้ใหญ่คนหนึ่งชื่อเทาเจียดกับพวกขันทีทั้งปวง เห็นว่าพระเจ้าเลนเต้รักใคร่ไว้พระทัย จึงคิดกันกระทำการหยาบช้าต่างๆ แต่บรรดาราชกิจสิ่งใดนั้น ขันทีว่ากล่าวเอาผิดเป็นชอบ ขุนนางแลอาณาราช ขุนนางแลอาณาประชาราษฎรได้ความเดือดร้อนนัก จึงมีขุนนางผู้ใหญ่สอง ชื่อเตาบูตันผวน เห็นผิดคิดอ่านจะจับขันทีฆ่าเสีย เท่าเจียดขันทีรู้ตัว จึงให้พรรคพวกจับเตาบูตันผวนไปฆ่าเสีย เท่าเจียดและพวกขันทีทั้งปวง ยิ่งทำการกำเริบขึ้นกว่าแต่ก่อน ครั้นอยู่ต่อมา พระเจ้าเลนเต้เสวยราชสมบัติได้สิบสองปี ระหว่างพุทธศักราช เจ็ดร้อย ยี่สิบสอง ณเดือนสี่ขึ้นสิบห้าค่ำ เสด็จอยู่บนพระเก้าอี้ ณพระที่นั่งอุนตกเตี้ยน เวลาตะวันเที่ยงเกิดลมพายุหนัก มีงูสีเขียวใหญ่ตกลงมาพันอยู่ที่เท้าพระเก้าอี้ซึ่งเสด็จอยู่นั้น พระเจ้าเลนเต้ตกพระทัยล้มลงจากพระเก้าอี้หาพระสติมิได้ ชาวรักษาพระองค์ เข้าช่วยพยุงเสด็จเข้าไปที่ข้างใน บรรดาขุนนางผู้ใหญ่น้อยซึ่งเฝ้าอยู่นั้นเห็นงูก็ตกใจกลัว ต่างคนก็วิ่งหนีไป อยู่หน่อยหนึ่งงูนั้นก็หายไป จึงเกิดฟ้าร้องฝนตกหาใหญ่ ลูกเห็บตกลงตึกแลเรือนราษฎรทั้งปวงหักทลายเป็นอันมาก จนเวลาเที่ยงคืนฝนจึงหยุด ครั้นอยู่มาได้สี่ปีพุทธศักราชเจ็ดร้อยยี่สิบหก ณเดือนยี่ เมืองลกเอียงแผ่นดินไหว น้ำทะเลเกิดใหญ่ท่วมตึกแลเรือนอาณาประชาราษฎรซึ่งอยู่ตีนท่านั้นถล่มถอยไปเป็นอันมาก ไก่ตัวเมียกลายเป็นตัวผู้ ครั้นถึงเดือนหกขึ้นค่ำหนึ่ง เกิดนิมิตเป็นควันเพลิงพุ่งขึ้นไปสูงประมาณยี่สิบวา แล้วควันเพลิงนั้นพุ่งเข้าไปในพระที่นั่งอุนตกเตี้ยน ครั้นณเดือนเจ็ดเกิดนิมิตรัศมีรุ้งตกในพระราชวัง แลเขารันซัวสูงใหญ่บันดาลแตกทลายลง พระเจ้าเลนเต้จึงถามขุนนางทั้งปวงว่า นิมิตวิปริตดังนี้จะดีร้ายประการใด ยี่หลงขุนนางจึงเขียนหนังสือลับกราบทูลว่าเหตุทั้งปวงนี้เพราะขันทีประพฤติล่วงพระราชอาชญา จึงเกิดนิมิตให้พระองค์ปรากฏ พระเจ้าเลนเต้เห็นหนังสือนั้นทอดพระเนตรอยู่ไม่ได้ตรัสประการใด แล้วเสด็จลุกขึ้นผลัดฉลองพระองค์ใหม่ เท่าเจียดขันทีเฝ้าอยู่หลังพระที่นั่งมองเห็นหนังสือนั้น จึงคิดอ่านกับพรรคพวกว่า จะหาความผิดข้อใหญ่ใส่โทษยีหลงให้ออกจากที่ขุนนาง และพวกเทาเจียดขันทีซึ่งเป็นผู้ใหญ่นั้นเก้าคนชื่อเตียวตงหนึ่งเตียวเหยียงหนึ่งอองสีหนึ่งตวนกุยหนึ่งเหาลำหนึ่ง เกียนสิทธิ์หนึ่ง เฮ่หุยหนึ่ง ก๊กเสงหนึ่ง เชียกงหนึ่งเป็นสิบคนทั้งเทาเจียด ถ้าขุนนางผู้ใดไม่ได้อยู่ในโอวาทก็ให้ถอดเสีย ผู้ใดอยู่ในบังคับบัญชานั้นก็ให้ยกแต่งตั้งขึ้น และเทาเจียดกับพวกเก้าคนนั้นตั้งชื่อตัวเป็นสิบเสียงสี และพระเจ้าเลนเต้นั้นเชื่อถ้อยคำเตียวเหยียงเรียกเป็นบิดาเลี้ยง ราชการกฎหมายแผ่นดินก็ผันแปรไป อาณาประชารอดทั้งปวง อาณาประชาราษฎรทั้งปวงได้ความเดือดร้อน เกิดโจรผู้ร้ายปล้นสะดมเป็นอันมาก ฝ่ายเมืองกิลกกุนนั้น มีชายพี่น้องสามคน ชื่อเตียวก๊กหนึ่ง เตียวโป้หนึ่ง เตียวเหลียงหนึ่ง และเตียวก๊กนั้นไปเที่ยวหายาบนภูเขา พบคนแก่คนหนึ่งผิวหน้าเหมือนทารก จักษุนั้นเหลือง มือถือไม้เท้า คนนั้นพาเตียวก๊กเข้าไปในถ้ำ จึงให้หนังสือตำราสามฉบับ ชื่อไทยเพงเยาสุด และว่าตำรานี้ท่านเอาไปช่วยทำนุบำรุงคนทั้งปวงให้อยู่เย็นเป็นสุข ถ้าตัวคิดร้ายมิซื่อตรงต่อแผ่นดิน ภัยอันตรายจะถึงตัว เตียวก๊กกราบไหว้แล้วจึงถามว่าท่านนี้ชื่อใด คนแก่นั้นจึงบอกว่าเราเป็นเทพดา บอกแล้วก็เป็นลมหายไป ฝ่ายเตียวก๊กก็กลับมาบ้าน จึงเรียนตำราทั้งกลางวันกลางคืน ก็เรียกลมเรียกฝนได้สารพัดทุกประการ จึงตั้งตัวเป็นโตหยิน แปลเป็นภาษาไทยว่าพราหมณ์ผู้มีความรู้ ครั้งนั้นหาลงเมืองกิลกกุน ชาวเมืองทั้งปวงเกิดความไข้ เตียวก๊กจึงเขียนเลขยันตามตำราไปแจกให้ชาวเมืองบำบัดความไข้ คนก็นับถือเตียวก๊กมาเป็นศิษย์ให้สั่งสอนอยู่ประมาณร้อยเศษ เตียวก๊กจึงไปเที่ยวรักษาไข้ตามเมืองใหญ่น้อย คนทั้งปวงได้เลขยันซึ่งเตียวก๊กให้นั้น ความไข้อันตรายนั้นก็หาย ชาวเมืองทั้งนั้นก็นับถือไปอยู่เป็นศิษย์เตียวก๊กทวีมากขึ้นทุกวัน เตียวก๊กครั้นมีศิษย์มากแล้ว จึงตั้งศิษย์ไว้เป็นนายบ้านช่อง จึงตั้งศิษย์ไว้เป็นนายบ้านซ่องสามสิบตำบล ตำบลใหญ่คนประมาณหมื่นเศษ ตำบลน้อยมีคนประมาณหกพันเศษ มีนายคุมไพร่ มีธงสำหรับรบศึกทุกตำบล เตียวก๊กตั้งตัวเป็นจงกุน แปลว่าพระยา แล้วจึงตั้งอุบายให้ปรากฏไปว่าแผ่นดินจะผันแปรปรวนไปแล้ว จะมีผู้มีบุญมาครองแผ่นดินใหม่ บ้านเมืองจะเป็นสุข แล้วให้เอาปูนขาวเขียนเป็นอักษรไว้ที่ประตูบ้านเรือนสองตัว อักษรว่าปีชวดบ้านเมืองจะเป็นสุข แลเมืองเฉิงจิ๋ว เมืองอิวจิ๋ว เมืองชิวจิ๋ว เมืองเกงจิ๋ว เมืองยังจิ๋ว เมืองกุนจิ๋ว เมืองอีจิ๋ว ชาวเมืองทั้งแปดนี้ นับถือเขียนเอาชื่อเตียวก๊กไว้บูชาทุกบ้านเรือน เตียวก๊กจึงให้ม้าอ้วนยี่ เอาเงินทองไปให้ฮองสีขันทีเป็นกำนัน แล้วม้าอ้วนยี่บอกความลับแก่ฮองสีขันทีว่า เตียวก๊กสั่งมาว่าให้ฮองสีช่วยทำการเป็นไส้ศึกในเมือง แล้วเตียวก๊กจึงคิดอ่านกับน้องชายสองคนว่า ถ้าจะคิดอ่านการสิ่งใดเอาใจไพร่เป็นประมาณ บัดนี้ชาวเมืองทั้งแปดเมืองก็รักใคร่นับถืออยู่ในโอวาทเราสิ้น เมื่อการพร้อมชนี้ควรคิดจะเอาแผ่นดิน ครั้นจะมิคิดการบัดนี้ก็เสียดายดูมิควร น้องสองคนก็ยอมด้วย เตียวก๊กจึงซ่องสุมทหารแลเครื่องสตราวุธเตรียมพร้อมไว้ ถึงกำหนดแล้วจะได้ทำการสะดวก แล้วเตียวก๊กจึงใช้ศิษย์คนหนึ่งชื่อตองจิ๋วถือหนังสือลับไปบอกฮองสี ตองจิ๋วไม่ได้เอาหนังสือนั้นไปให้ฮองสี เอาหนังสือนั้นไปให้ขุนนางกราบทูลพระเจ้าเลนเต้ พระเจ้าเลนเต้จึงให้โฮจินขุนนางผู้ใหญ่ ยกกองทัพไปจับม้าอ้วนยี่ซึ่งเอาของกำนันไปให้ฮองสีขันทีมาฆ่าเสีย จับฮองสีขันทีใส่คุกไว้ ฝ่ายเตียวก๊กครั้นรู้ข่าวก็ไปเตรียมทหารไว้พร้อม แล้วจึงตั้งเป็นเทียนกงจงกุน แปลว่าเป็นเจ้าพระยาสวรรค์ แล้วตั้งเตียวโป้ผู้น้องเป็น กงจงกุนแปลว่าเจ้าพระยาแผ่นดิน ตั้งเตียวเหลียงน้องผู้น้อยเป็นยินกงจงกุนแปลว่าพญามนุษย์ เตียวก๊กป่าประกาศแก่ทหารและไพร่พลทั้งปวงว่า เมืองพระเจ้าเลนเต้จะสาบสูญฉิบหายแล้ว ผู้มีบุญจะมาเสวยสมบัติใหม่ คนทั้งปวงจงทำตามคำเทพดาทำนายเถิด จะได้อยู่เย็นเป็นสุขพร้อมมูลกัน ไพร่พลทั้งปวงก็ยินดีด้วย เตียวก๊กให้เอาผ้าเหลืองโพกศีรษะเป็นสำคัญ คนประมาณสี่สิบห้าสิบหมื่น เตียวก๊กกับทหารทั้งปวงพร้อมใจกันเป็นโจร หาผู้ใดจะต้านทานไม่ได้ มีกำลังมากขึ้น โฮจินจึงเอาเนื้อความกราบทูลพระเจ้าเลนเต้ พระเจ้าเลนเต้ให้มีตราไปทุกหัวเมืองว่า ถ้าผู้ใดมีฝีมือกล้าหาญให้ช่วยกันจับโจรโพกผ้าเหลือง แล้วจะได้ปูนบำเหน็จให้เป็นขุนนาง แล้วสั่งจงลงเจียงทหารเอกหนึ่ง โลจินหนึ่ง ฮองฮูสงหนึ่ง จูฮีหนึ่ง ให้คุมทหารยกออกไปเป็นสามด้าน ให้จับตัวเตียวก๊กจงได้